บทที่ยี่สิบเก้า วันต่อมาหลังจากทั้งสองล้างหน้าบ้วนปากเสร็จก็กินอาหารเช้าด้วยกันเต้าหู้ทอดราดไชเท้าหมักน้ำเชื่อมหนึ่งจานเนื้อหมักหั่นเส้นคลุกกับน้ำมันต้นหอมใส่ถั่วป่นงาแตงกวากรอบที่ผัดจนหอมหนึ่งถ้วยและซาลาเปาไส้ถั่วแดงป๋อเพียวเมี่ยวกินแตงกวากรอบหนึ่งคำกินโจ๊กหนึ่งถ้วยแตงกวาคลุกถั่วหลายชนิดทั้งกรอบทั้งหวานนางกัดเสียงดังดึงดูดให้จินชั่วเอ๋อใช้ตะเกียบขโมยแตงกวาจากถ้วยของนางในจานมีตั้งเยอะแยะทานยังของข้าอร่อยกว่าหรือ อาหารในปากของเจ้ารสชาติดีเป็นพิเศษ เขาไม่เขินอายสักนิดทั้งยังไม่สนว่าแตงกวาชิ้นนั้นเคยเข้าปากนางไปแล้วหยิบเข้าปากแล้วกัดกรึบเสียงดัง ป๋อเพียวเมี่ยวไม่ได้มีนิสัยเด็กๆเช่นเขาเพียงแต่อาศัยจังหวะที่เขาไม่ได้ใส่ใจกินขาหมูลมควันที่อยู่บนเต้าหู้ทอดในถ้วยของเขาไปชิ้นหนึ่งใครใช้ให้เขากินแตงกวาของนางกันเล่านี่เรียกว่าหมูไปไก่มาจินจั่วเอ๋อคีบเต้าหู้ทอดมาชิ้นหนึ่งคีบขาหมูที่อยู่ด้านในใส่ปากจิ้มลิ้มของนาง หลังแต่งงานข้ามัวแต่ยุ่งกับธุระบ้านเมืองไม่เคยพาเจ้าไปข้างนอกข้ามีคฤหาสน์นอกเมืองไม่ไกลจากเมืองหลวงนั่งรถม้าไปกลับใช้เวลาหนึ่งวันจะไปทางน้ำก็ได้สองวันก็ถึง ป๋อเพียวเมี่ยวตอบตกลงโดยไม่ต้องคิด พอแต่งงานนางก็ท้องโตต่อให้อยากออกไปข้างนอกจินเหล่าไทจินไหนเลยจะอนุญาตเป็นเช่นนี้หลายเดือนลูกคลอดออกมาแล้วแม้ว่าจะมีแม่นมแต่กลับกลายเป็นว่านางไม่อาจแยกจากลูกตอนนี้ลูกชายก็ใกล้จะหนึ่งขวบนางกับจินจั่วเอ๋อควรชดเชยการดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ที่มาช้าสักหน่อยให้ตนเองได้หยุดพัก เช่นนั้นพาลูกไปด้วยกันเพราะเป็นแม่คนแล้วไม่ว่าอะไรย่อมคิดถึงลูกก่อน ที่บ้านมีท่านย่าแม่นมสาวใช้รุ่นใหญ่สี่คนและบ่าวไพร่มากมาย ไม่พาไป เพื่อเจ้าเด็กนี่เขาอดกลั้นมากเพียงใดนานที่จะได้ออกข้างนอกก็ต้องพาไปด้วยเขาไม่เอาหรอกหมอเพียวเมี่ยวทำใจแข็งเอาเถิดอาศัยช่วงที่ลูกชายยังเล็กไม่รู้ความพวกเขายังสามารถหนีออกไปเที่ยวได้ถ้าเขารู้ความเกรงว่าคิดหนีก็คงหนีไม่พ้น พอตัดสินใจว่าจะออกข้างนอกปอเพียวเมี่ยวพาไปแค่ฮาวาเอ๋อกับเชียวเหอฮาวาเอ๋อพอได้ยินว่าคุณหนูจะไปเที่ยวจะพานางไปด้วยก็กรีดร้องตีลังกาบนพื้นอยู่หลายตลบ ดีใจถึงเพียงนี้เชียว ป๋อเพียวเมี่ยวช่วยฮาวาเอ๋อปัดฝุ่นที่ฝ่ามือ แม้ว่านางจะมีลูกเป็นของตนเองแล้ว นางก็ยังคงรู้สึกว่าฮาวาเอ๋อเป็นลูกอีกคนหนึ่งของนาง ตั้งแต่ฮูหยินแต่งเข้าชวนอ๋อง ก็ไม่เคยพาฮาวาเอ๋อออกข้างนอกอีก แต่ที่สุดฮูหยินก็คิดถึงฮาวาเอ๋อแล้ว นางพูดอย่างใสซื่อ แฝงความน้อยใจเล็กน้อย แต่ป๋อเพียวเมี่ยวเข้าใจ เช่นนั้นเองหรือ เป็นข้าที่ผิดต่อฮาวาเอ๋อ ถ้าเช่นนี้หนนี้ พวกเราไปทางน้ำ เจ้าว่าดีหรือไม่ ฮาวาเอ๋อเคยนั่งเรือหรือไม่ เรืออยู่บนน้ำโคลงเคลงไปมาสนุกมากทีเดียว พวกเรานั่งเรือลำใหญ่กับท่านอ๋อง นั่งเรือเช่นนี้สบายยิ่งนัก เดิมนางคิดว่าสถานที่ที่รถม้าไปถึงยายต้องเสียเวลาไปนั่งเรือ เวลาเกินมาก็ไปเที่ยวเล่นได้เหมือนกัน แต่เป็นเพราะฮาวาเอ๋อจึงเปลี่ยนความคิด ฮาวาเอ๋ออยากนั่งเรือเจ้าค่ะ ดวงตาทั้งคู่ของนางเปล่งประกาย ป้าใหญ่จางถลึงตาใส่ฮาวาเอ๋อล้มเลิกความคิดที่จะบ่นเสียแล้ว ดวงตาของนางสว่างจ้า ในใจของฮูหยิน ฮาวาเอ๋อพิเศษอย่างไม่อาจสั่นคลอนได้ นางไม่คิดเทียบ ไม่อิจฉา ฮูหยินดีต่อพวกนางมากแล้ว บ่าวอยู่ดูแลนายน้อยเจ้าค่ะ นางไม่เข้าไปร่วมคืนเครงด้วยแล้วกัน ป๋อเพียวเมี่ยวบอกว่าจะเปลี่ยนไปนั่งเรือ จินเจ้อเอ๋อพยักหน้า แต่ถามขึ้นว่า เหตุใดจึงดีกับฮาวาเอ๋อเป็นพิเศษ ทั้งที่เป็นแค่สาวใช้ธรรมดาแท้ๆ นางจริงใจเจ้าค่ะ ความรู้สึกของนางกับฮาวาเอ๋อที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกัน ผู้ชายไม่มีทางเข้าใจ ฮาวาเอ๋ออาจไม่มีความฉลาดและความงามที่คนทั่วไปชื่นชอบ แต่ความบริสุทธิ์ของนางทำให้คนประทับใจยิ่งกว่า เช่นนั้นก็นั่งเรือเถิด คำพูดเดียวสั่งการลงไป เรือสามกระโดงลำใหญ่ ก็อาศัยคลื่นลมเคลื่อนที่ออกไป พอขึ้นเรือฮาวาเอ๋อก็เป็นหมาป่าที่ถูกปล่อย ป๋อเพียวเมี่ยวไม่ว่าอะไร บางเวลานางก็นั่งอยู่ในห้องพัก บางเวลาคลื่นลมไม่แรง ก็ย้ายเก้าอี้มาด้านนอก ดูจินจั่วเอ๋อตกปลา พอตกกลางคืน เซิงเจิงอ๋องที่ไม่รู้จักอาย ก็กวัดดัดดึงชายาหลายท่าทาง ป๋อเพียวไม่รู้สึกว่าในเรือที่อยู่ด้านนอก ต้องได้ยินความเคลื่อนไหวพวกเขาแน่ๆ พอคิดถึงตรงนี้ นางก็ไม่มีหน้าออกไปอีก วันรุ่งขึ้น ป๋อเพียวเมี่ยวถูกดึงดูดโดยหาดทรายขาวสะอาด กับต้นมะพร้าวที่ปรากฏตรงหน้าไม่อาจขยับเท้าได้ ความจริงแล้วแม่น้ำสายใหญ่ของไปจี้ มีลำน้ำสาขามากมาย เกาะเล็กจำนวนมาก มีชาวประมงอาศัยอยู่ และมีที่ไม่มีผู้คน สถานที่เรือใหญ่แล่นผ่านไปแห่งนี้เป็นเกาะร้างที่ไม่มีผู้คน ในเมื่อไม่มีคนก็อาจจะมีสัตว์ป่า แต่พวกเขาไม่ได้เข้าไปลึก อีกอย่างพวกเขาสองสามีภรรยาล้วนมีวรยุทธ์รวมกับองครักษ์ยังจะกลัวอะไรอีก จินจั่วเอ๋อจึงให้คนตั้งค่ายกระโจม กลางคืนพักที่นั่น ตอนกลางวันฟ้าดุจหยก ทะเลดุจแพรไหมสีฟ้า คลื่นทะเลเขียวมรกตแสงแดดอบอุ่นสาวใช้กับองครักษ์ถูกสั่งให้ไปอยู่อีกฝั่งของชายหาดพวกเขาพักอยู่ที่นี่อย่างมีความสุขหลายวันในตอนแรกทั้งสองต่างยังคำนึงถึงสายตาของคนรอบข้าง ผ่านไปไม่ถึงวันป่อเพียวเมี่ยวก็ถอดเสื้อผ้าเครื่องประดับอันหนักอึ้งเหล่านั้นออกมัดผมเป็นหางม้าบนตัวสวมใส่เพียงเอี้ยมบางทรงและกางเกงขาสั้นส่วนจินจั่วเอ๋อเปลือยเปล่าท่อนบนเสียเลยท่อนล่างใส่เพียงกางเกงขาสั้นที่จริงแล้วในตอนแรกจินจั่วเอ๋อไม่ค่อยชินเสียเท่าใดโดยเฉพาะเมื่อเห็นภรรยาเปลือยเปล่าแขนขาเขาแทบจะยอมรับไม่ได้แต่พอนางเห็นเป็นเหมือนปลาขาวนวลที่แหวกว่ายไปมาอยู่ในน้ำบางขณะก็เก็บเปลือกหอยหรือว่าหอยทะเลขึ้นมาได้ อีกอย่างยามที่ทั้งสองแนบชิดกันภายใต้แสงจันทร์เขาก็คิดอย่างชั่วร้ายว่าแท้จริงแล้วไม่ใส่อะไรก็มีข้อดีมากมายส่วนอาหารก็ไม่เป็นปัญหาฝีมือการตกปลาของจินจั่วเอ๋อไม่เลว มีทะเลมีสัตว์ทะเลมากมายนางรับผิดชอบเก็บขึ้นมา จากนั้นก็ก่อไฟทำอาหารหากกินเบื่อแล้วก็จับสัตว์เล็กๆเสียบเนื้อเป็นไม้ทำปิ้งย่างเสียเลยรสชาติเข้มข้นแม้แต่จินจั่วเอ๋อที่ไม่ตามใจปากก็กินไปไม่น้อยอ๋อเพียวเพียวคิดไม่ถึงเลยว่าเวลาจะผ่านไปอย่างรวดเร็วหลายวันผ่านไปเช่นนี้ดูทะเลดูท้องฟ้าดูต้นไม้นางอะไรอาวรณ์ที่นี่ไม่น้อยยิ่งพอได้เห็นฮาวาเอ๋อทำท่าทางเหมือนกับคนป่าตัวน้อยๆนางหัวเราะฟุบตัวลงบนตัวของจินจั่วเอ๋อ ของทิ้งไว้ที่นี่อย่างไรพวกเราก็มีโอกาสมาอีก จินจั่วเอ๋อรู้ว่าภรรยาตัวน้อยชอบที่นี่ไม่มีอะไรผูกมัดชอบที่เขาร่วมรักกับนางบนก้อนหินก้อนใหญ่อย่างบ้าคลั่งพูดตามจริงแล้วเขาก็ชอบเช่นกันแม้รู้ว่าโอกาสที่จะได้มาอีกมีไม่มากอ๋อเพียวเมียวยังคงพยักหน้าสนับสนุน ถือเสียว่าที่นี้เป็นฐานทัพของพวกเรา แม้ว่าจินจั่วเอ๋อไม่ค่อยเข้าใจความหมายของคำว่าฐานทัพแต่ว่าความหมายตามตัวอักษรเขายังพอรู้อยู่หลังจากเก็บของเสร็จทั้งสองแต่งกายเป็นปกติอ๋อเพียวเมี่ยวมองดูหลังเท้าที่เปลี่ยนเป็นสีงาช้างของตนแบบนี้ดูสวยดีไม่ใช่หรือจากนั้นก็กลับขึ้นเรือเดินทางกลับจวน กองทัพของแคว้นเป่ยจี้กลับมาถึงเมืองหลวงในฤดูใบไม้ผลิปีถัดมาทางแคว้นต่างยินดีปรีดาประชาชนพากันโยนดอกไม้ต้อนรับกองทัพที่ได้รับชัยชนะไปตลอดทางฮ่องเต้น้อยถึงขั้นมาบนขอบกำแพงเมืองเพื่อต้อนรับการกลับมาของกองทัพเซียวเหียนด้วยพระองค์เองพระราชทานรางวัลความดีความชอบย่อมไม่อาจหลีกเลี่ยงต้องจัดงานเพียงสักงานเป็นว่าฮ่องเต้ดีพระทัยอย่างยิ่งจึงประกาศใช้กฎเกณฑ์หลายอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนพอชาวบ้านรู้ข่าวก็รู้สึกเคารพฮ่องเต้น้อยมากขึ้นสองส่วน ส่วนกษัตริย์แห่งแคว้นตนซั่วผู้แพ้สงครามเพื่อแสดงอำนาจยิ่งใหญ่ของแคว้นฮ่องเต้น้อยไม่ได้ฆ่าเขาแต่มอบกรงขังที่เรียกได้ว่าหรูหราคุมขังเขาเอาไว้ชั่วชีวิต เป็นไปไม่ได้แล้วที่เขาจะกลับไปแคว้นตงซั่วอย่างมีชีวิต ขณะเดียวกันฮ่องเต้น้อยก็ประกาศจะออกรบกับแคว้นซีหลงที่มีสัญญาณว่ากำลังฟื้นกำลังหลังจากอยู่สงบมาหลายปีด้วยพระองค์เอง พระดำรัสนี้ทำให้เหล่าขุนนางตกใจจินจั่วเอ๋อในฐานะเซิ่งเจิ้งอ๋องย่อมคัดค้านพระดำริของฮ่องเต้น้อย เรื่องใหญ่เช่นนี้ต้องหารือมีมากเกินไปการกระทำเช่นนี้มุทะลุเกินไปการรบเป็นเรื่องที่ประชาชนทุกข์ยากทรัพย์สินเสียหายทั้งยังเป็นเรื่องที่ไม่อาจหลบเลี่ยงได้สงครามกับแคว้นตงซั่วแม้จะไม่ถึงขั้นทำให้ประชาชนแคว้นไปจี้ตกยากก็จริง แต่เศรษฐกิจตกต่ำไม่รุ่งเรืองและพวกพลทหารคนใดบ้างไม่หวังจะได้พักผ่อนหลังจากกลับบ้านมาอย่างมีเกียรติที่สำคัญที่สุดก็คือคลังของแคว้นไม่อาจรับการเบิกจ่ายทรัพย์สินมหาศาลซ้ำแล้วซ้ำเล่าเช่นนี้ได้อีก และที่สำคัญที่สุดแคว้นซีหลงในตอนนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆหรือแสดงออกถึงจิตใจที่จะยึดครองแคว้นไปจี้คิดคำนึงทุกแง่มุมแล้วใช้ความสงบรอโจมตีกลับตอนอีกฝ่ายรุกรานถึงจะดีที่สุดเพียงแต่ชัยชนะจากการรบที่แคว้นตงซั่วกระตุ้นความต้องการสร้างเกียรติยศของฮ่องเต้น้อยนอกจากนี้เขาถูกจินจั่วเอ๋อกดข่มมานานเกินไปอยู่ในฐานะประมุขแต่ทุกอย่างกลับถูกควบคุมโดยคนอื่นความเยาว์รู้สึกว่ามีการตัดสินใจให้เป็นเรื่องดีแต่ยามนี้เขาคิดอยากทำอะไรเสียบ้างอำนาจการตัดสินกลับมาอยู่ในมือผู้อื่นเขารู้สึกราวกับหัวใจมีหนามทิ่มอยู่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเจ็บปวดทรมานไม่คายออกไม่สะใจเขาจะเป็นฮ่องเต้ที่ตรัสคำเดียวผู้คนขานรับไม่ใช่หุ่นเชิดที่ถูกเชิดทุกทางฮ่องเต้ทำให้ฟังที่จินจั่วเอ๋อแยกแยะถึงผลดีผลเสียจินจั่วเอ๋อผู้เสนอขึ้นมาสองประโยคเขากลับตำหนิจินจั่วเอ๋อว่าไม่เคารพฮ่องเต้จินจั่วเอ๋อหมดหนทางทำได้เพียงคุกเข่าลงตรงหน้าขุนนางใหญ่ทั้งหลายทำถึงเพียงนี้ยังไม่อาจทำให้ฮ่องเต้น้อยคลายความพิโรธ เขาคุกเข่าที่ท้องพระโรงหนึ่งวันเต็มไม่มีใครกล้าออกหน้าช่วยพูดให้เขาสุดท้ายก็เป็นอี้อ๋องและชิงอ๋องรีบร้อนมาฮ่องเต้น้อยมิอาจเห็นแก่หน้าอาแท้ๆทั้งสองถึงได้มีรับสั่งให้จินจั่วเอ๋อกลับจนสำนึกตนเมื่อดำรัสเรียกไม่อาจเข้าวังนี่เท่ากับถูกกำจัดอำนาจ ไม่ช้าข่าวข่าวที่เซิ่งเจิ้งอ๋องถูกตำหนิการเล่าลือออกจากวังจวนจินที่ได้ยินข่าวต่างพากันกระวนกระวายยามนี้ปอบเพียวเมี่ยวที่ดูแล้วไม่มีความช่ำชองอะไรแต่การจัดการภายในจวนรวนมอบหมายให้แม่นมโจกลับกระโดดออกมาว่ากล่าวคนที่สร้างข่าวลือ ทั้งกล่าวด้วยว่าใครกล้าพูดมั่วซั่วทำให้คนอื่นตระหนกอีก โทษเบาถูกโบย โทษหนักไล่ออก ไม่มีโอกาสให้คัดค้านด้วยเด็ดขาด เสือที่ไม่กัดคนไม่ได้หมายความว่าไม่มีเขี้ยวเล็บ ทุกคนถูกเตือนสติหนนี้ต่างรู้สึกตัวขึ้นมา ไปทำงานที่ค้างอยู่ของตนอย่างสงบ กระทั่งจินจั่วเอ๋อเข้าประตู จิตใจจึงได้กลับมาอยู่ที่เดิม จินจั่วเอ๋อที่ก้าวเท้าเข้าประตูกลับประหลาดใจไม่น้อย ในจวนไม่ได้วุ่นวายอย่างที่เขาคิด แม้แต่ยามที่เขาไปคารวะท่านย่าก่อน ท่านย่าเพียงแต่ให้เขาไปพักผ่อน ท่าทางไม่ตื่นตระหนกสักนิด ภายหลังเขาจึงได้รู้ว่านี่ล้วนเป็นผลงานของป๋อเพียวเมี่ยว ที่แท้ภรรยาตัวน้อยของเขาเป็นศูนย์รวมจิตใจและคนสำคัญของจวนจิน พอเข้ามาในห้องด้านใน เสียงที่ลอดออกมายังคงเป็นเสียงหัดพูดอ้อแอของบุตรชาย ฮาวาเอ๋อสาวใช้ไม่มีระเบียบผู้นั้นยังคงพูดคุยเสียงดัง เสียงหัวเราะดังที่สุด โลกที่เรากับจะเปลี่ยนไปแล้ว กลับไม่ได้เปลี่ยนไปเลย จิตใจที่พูดไม่ถูกของเขา กลับไปที่เดิมเช่นนี้เอง เช่นเคยพอเขาเข้าประตู ป๋อเพียวเมี่ยวก็เข้ามาช่วยถอดหมวกและชุดขุนนางออก เปลี่ยนเป็นชุดทั่วไป จากนั้นก็ส่งลูกชายให้เขา บอกว่าสร้างสัมพันธ์พ่อลูก วันนี้ก็เป็นเช่นเดิม นางส่งลูกชายให้เขา แล้วก็โบกกระดาษที่อยู่ในมือ ข้ากำลังร่างรายงานอาหาร ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วกับเนื้อกวางย่าง ท่านเลือกสักอย่าง ขึ้นโต๊ะทั้งสองอย่าง เขาแทบไม่ต้องคิด นางวาดพู่กันลงบนกระดาษ มอบให้แม่ครัว รอจนแม่ครัวออกไป นางลุกขึ้นชงชาพยาวานอนไท่ผิง เข้ามาให้เขา อย่างร้อนอยู่บ้าง หรือจะดื่มชาชงเย็นเจ้าคะ มองสีหน้าปกติของนาง เขาเอ่ยปากว่า ฝ่าบาทรับสั่งให้ข้ากลับจวนสำนึกตน ไม่มีพระบัญชาไม่อาจเข้าวัง สามีเช่นเขาอยู่ข้างนอก โดนกลั่นแกล้งกลับมา ควรมีสักคนให้ระบายกำมัง เพราะเหตุอันใด นางนั่งลงข้างเขา แต่ไม่มีท่าทีว่าจะอุ้มบุตรชายกลับไป จินจั่วเอ๋อได้แต่เอาพู่กันป้ายหยกให้เขาเล่น แต่ไม่นานก็เปื้อนน้ำลายจนชุ่ม เขาไร้หนทาง ทำได้เพียงแสร้งมองไม่เห็น ทว่าผู้เป็นแม่ยังรู้จักหยิบผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดน้ำลายให้เขา พูดแล้วยาว ดีสิ ให้หยุดโดยไม่มีค่าตอบแทน กิจการของบ้านใหญ่โตถึงเพียงนี้ ไม่ต้องกลัวว่าจะใช้จนหมด จินจั่วเอ๋อถูกใบหน้าไม่แยแสของนางยั่วจนหัวเราะ วันหยุดโดยไม่มีค่าตอบแทนหรือ นางคิดออกมาได้ เจ้าไม่กลัวว่าฝ่าบาทจะลงโทษปลดข้าให้ไปอยู่ซอกมุมใดสักแห่งหรือ นางมองเขากลับ ท่านกลัวหรือ ข้าเพียงแต่เป็นห่วงเจ้ากับท่านย่า ข้าคิดว่าท่านไม่ใช่พวกยอมจำนน และข้าคิดด้วยว่าท่านดำรงตำแหน่งเจิ้งเจิ้งอ๋องที่ยังไม่มีใจต่อตำแหน่งฮ่องเต้ ต้องมีแผนการของตนอยู่แน่ ที่ท่านถามข้าเช่นนี้ เพราะอยากรู้ว่าข้าจะติดตามท่านไปด้วยหรือไม่ จินเชื่อเอ๋อนิสัยอย่างไร หากไร้พิษสงเหมือนกับหน้าตาของเขา เช่นนั้นทั่วทั้งมุมโลกก็คงมีแต่ฤดูใบไม้ผลิดอกไม้ผลิบานแล้ว อีกอย่างเขาฝ่าฟัน อยู่ในราชสำนักหลายปี เงียบขรึมเก็บงำจนคนไม่กล้าเข้าใกล้ สิ่งที่เขาครอบครองไว้หลายปีเหล่านั้น จะพูดว่าเขาไม่มีหนทางไป ผู้ชายที่นางต้องตาจะโง่ถึงเพียงนั้นเชียวหรือ เจ้ายินดีจะติดตามสามีหรือไม่ ข้าพูดว่าไม่ได้ไม่ได้หรือ เขาหลีตาลงอย่างอันตราย เช่นนั้นก็ตามนั้น ลูกข้าก็คลอดให้ท่านแล้ว หากท่านกล้าสั่งให้ข้ากับลูกหนีไปเอง ข้าจะพาลูกชายแต่งงานใหม่ทันที ให้ลูกชายของท่านใช้แซ่คนอื่น เจ้ากล้าหรือ ป๋อเพียวเมี่ยวพูดอย่างเด็ดขาด แต่ความเป็นจริง ถูกสายตาดำทะมึนน่ากลัวของเขาจ้องเขม็ง เสียจนขนลุกไปทั่วทั้งตัว ข้าเคยบอกแล้ว สถานการณ์เมืองหลวงราชวงศ์เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เสมือนเป็นน้ำลึก น้ำสกปรก น้ำเสียแต่ว่า ท่านโยโมโหฮ่องเต้เด็กน้อยคนนั้นได้อย่างไรกันแน่ จินเจ้าเอ๋อกลับถูกป๋อเพียวเมี่ยววอแวเช่นนี้ ในใจสงบลงมาก พูดตามจริง ถูกเด็กที่เลี้ยงดูตั้งแต่เล็กจนโต หันกลับมาแหวงกัด ที่จริงก็ไม่มีอะไร คนเป็นพ่อแม่ใครบ้าง ไม่เคยถูกลูกทำให้เสียใจ เพียงแต่เด็กที่เขาเลี้ยงดูคนนี้ เป็นฮ่องเต้ ช้าเร็วเด็กคนนี้ต้องคิดเอาอำนาจของตนกลับไป นี่หมายความว่าเขามีความคิดตนเองตั้งนานแล้ว มิเช่นนั้นคงไม่อาศัยเรื่องออกรบทำให้เขาไม่อาจยุ่งเกี่ยวการเมืองได้อีก ถ้าหากตนเองยังอยู่ข้างกายเขาต่อไป คงไม่เหมาะสมเสียแล้ว แม้รู้แต่แรกว่าผลลัพธ์จะไม่ค่อยดี แต่เมื่อเผชิญหน้า ในใจคงอดไม่ได้ที่จะหดหู่ จะเป็นฮ่องเต้ที่ประสบความสำเร็จ เรื่องที่ต้องเรียนรู้ยังมีอีกมาก แต่เมื่อฮ่องเต้น้อยทรงเริ่มรู้สึกว่าผู้นำทางอย่างเขาเกะกะ เขาก็ควรพิจารณาที่จะวางมือได้แล้ว ในเมื่อฮ่องเต้ไม่ต้องการสกุลจินอย่างพวกเรา พวกเราคอยอยู่ข้างๆกันแล้วกัน แม้ว่ายังไม่ถึงขั้นเสร็จนาฆ่าโคถึก แต่จะถอดตัวอย่างสวยงามได้อย่างไร จำต้องคิดให้ดี สองสามีภรรยา กินอาหารเย็นตามปกติ นอนหลับตามปกติ เรื่องบนเตียงกลายเป็นว่าดุเดือดกว่าปกติไม่น้อย เรื่องราวนี้เข้าหูของฮ่องเต้น้อย เขาไม่พูดอะไรเลย ฝ่าบาทยังต้องให้คนแอบซุ่มต่อไปหรือไม่พะยะค่ะ ปูฉงหลงเอ่ย หน่วยองครักษ์เสื้อแพรคืออะไร เรื่องที่ถนัดที่สุดก็คือ ขุดคุยเรื่องส่วนตัวของคนอื่น ที่ทำให้ปูฉงหลงประหลาดใจยิ่งกว่านั้นก็คือฮ่องเต้ต้องการจะแตกหักกับเซิ่งเจิ้งอ๋อง ไม่ใช่แค่ทะเลาะเบาะแว้งเท่านั้น หากเป็นเช่นนี้จริง เรื่องใหญ่ที่เขาเตรียมการมาหลายปี ก็จะมีโอกาสให้กระทำการ ให้คนเฝ้าดูไว้ ฮ่องเต้น้อยโบกพระหัตถ์ให้ผู้ชงทงถอยไป แทบจะขณะเดียวกัน จินจั่วเอ๋อลงจากเตียงอย่างเงียบเชียบ อีกฝั่ง เจียงซานยืนอยู่ด้านนอก เขารายงานข่าวคราวที่สอดแนมส่งมาว่า ฝ่าบาททรงทำเช่นนี้ ไม่ไว้ใจท่านอ๋องเสียแล้ว หากเขาอยู่สบายไร้กังวลจริงนั่นยังไม่ใช่ฮ่องเต้แล้ว นี่ก็คือฮ่องเต้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ไว้ใจแค่ไหน ต่อให้คนที่ร่วมเรียงเคียงหมอน ก็ยังไม่กล้าพูดความในใจทั้งหมด ที่เหลือล้วนใส่หน้ากาก ที่เขาเองก็ยังไม่แน่ใจ ขับเข็นความคิดจนสุดกำลัง โดยเหตุนี้ราชวงศ์ไปจี้ หลายสมัยจะไม่มีฮ่องเต้องค์ใด มีชีวิตยืนยาวกว่าหนึ่งร้อยปี ฝ่าบาทสงสัยเขา ไม่ใช่เรื่องที่เขาเพิ่งจะรู้วันนี้ เขาไม่มีความรู้สึกอะไร แผ่นดินเป็นของราชวงศ์ ไม่ใช่ของสกุลจิน ให้ฝ่ายสอดแนม เฝ้าต่อไป จากนั้นแจ้งทุกแห่งระมัดระวังมากขึ้น ป้องกันเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้น เพื่อป้องกันภัยของฮ่องเต้จะยื่นยาวเกินไปมาบีบคอเขา เขาจึงมีแผนสำรองมาโดยตลอด ความหมายของท่านอ๋องคือ จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ